สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไป วัดมังกรกัน เนี่ยใครอยากไปรู้ไหมคนนี้ <laughs> อยากจะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม
สายมูค่ะ
โอเค
ช่วงนี้สายมู
วันนี้เราจะพาทุกคนไปนั่งรถไฟใต้ดินกัน เดินทางด้วยรถไฟใต้ดิน โอเค
เดินทางไปกันเลย
บาย ตอนนี้เราก็มาถึงวัดมังกรกันแล้วนะคะทุกคน อันนี้ถือว่าครั้งแรกตั้งแต่โควิดเนาะ
ใช่
เปลี่ยนไปเยอะไหม
เปลี่ยนไปเยอะมาก
อันนี้นะเคยมาไหม
เคยมาแต่ก่อนมันจะกว้างกว่านี้ ตอนนี้มีแต่ทางเข้าออก มีอยู่ทางน่าจะเป็นวันเวเข้าออก ว่าสวนทางเข้าออก
โอเค ตัวนี้จะเป็นทางเข้า วัดมังกรกมลาวาส
หลังโควิด
ไอ้ลูกเขยมาทำอยู่ เขาแจกพีจี ตอนจัดพีจี เล่า ไป ด้วย ไปพีจี
พระ เมตตาพระโพธิสัตว์ ที่ท่านอุดมสมบูรณ์ หรือเรียกว่าพระถังกำจัง องค์นี้เรียกเหมือนที่ทั่วไปพระคนเราเรียกพระถังกำจัง เป็นพระที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด
อืม
ขอพรที่ให้เจริญรุ่งเรืองก็คือพระอริยเมตไตรพระถังกำจังท่านจะให้พร แล้วก็ถ้าเราตั้งใจทำปฏิบัติดีปฏิบัติ ไม่ ยังไงอะ จำไม่ได้ละ ปฏิบัติดีอะเราก็จะได้สมหวังดังที่เราปรารถนา
ไม่ก็คือ อืม
ประวัติ
เราต้องใช้ทั้งหมด 16 ดอก ทำไมถึง ทำไมน้าถึงอยากมาวัด มังกร
ที่อยากมา คือวัดที่นี่ เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนจีนและคนทั่วโลกและเมืองไทย เป็นวัดที่ใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยคือวัดมังกร
แล้ว ตัวน้าเองมีความศรัทธาใช่ไหมถึงได้มาที่นี่
ใช่น้ามีความศรัทธามากเพราะอดีต ที่เคยมาขอพรที่นี่สำเร็จไปหลายหลายอย่าง จึงเชื่อว่าและศรัทธาว่าความศักดิ์สิทธิ์นี่มีจริง
ขออะไรไปทำไมถึง สำเร็จบอกได้ไหม
เดินทางไปต่างประเทศ เอกสารผ่านไปได้ด้วยดี เอกสารไม่มีติดขัดอะไรเลยทุกๆคนบอกว่าบางคนเพื่อนๆที่ทำเอกสารไป2 ปีบางคนก็3 ปี4 ปีแต่สำหรับน้านี่ แค่เดือนเดียวทุกอย่างไม่มีอุปสรรคอะไรเลย ก่อนหน้านั้นน้ามาขอพรที่นี่ ว่าให้ขออย่าให้มีอุปสรรคอะไร และทุกอย่างนี่ก็ราบรื่นไม่มีอุปสรรคอะไรเลย ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็ช่วยทำเอกสารให้เรา มันก็เลยคิดว่า มันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อสำหรับเรา เพราะเราก็ไม่มีงานทำ ไม่มีหลักฐานอะไรเลย และเอกสารงานแต่งงาน ของชาวต่างชาติเป็นเรื่องอะไรที่ยุ่งยากมาก แต่ก่อนที่จะเป็นทำเอกสารน้ามาขอพรที่นี่ ทุกอย่างเป็นราบรื่นหมดเลยและชีวิตทุกวันนี้ก็ดีขึ้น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 
ใครที่อยากจะตามรอยนะก็ มากันได้นะคะ ที่วัดมังกร หรือว่าชื่อที่เรียกกันว่า
วัดมังกร
วัดเล่งเน่ยยี่ไหมคะ
เยาวราชวัดเล่งยี่เล่งเลี่ยวยี่วัดมังกรที่เยาวราช
อ๋อ ขอบคุณนะคะ